อ่านะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแก้ตัวด้วยด่านกลนะ โอ้โหบอกว่าจะมาแก้ตัวไอ้เหี้ยแม่ง นะ ภาพอาจจะแหลกนะผมไปดูแล้วแต่ว่าเวลาเล่นไม่แหลกนะ นะครับ ผมอาจจะเทพหรือว่ากากนะครับก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวรู้ยิงไปหนึ่งตัวนะหนึ่งตายศูนย์นะฮะ แม่งอะไรวะ ฮะสองตายสองเอ้ยตายหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ๋อเออเนาะตอนแรกแอชช็อต โอ้โชคดีกูไม่โดนนะ โอ้โหแม่งตายศาสตร์ ฟาร์มามีระเบิด อย่างนั้นมึงต้องเจอไอ้นี่กู พีเก้าศูนย์ครับ กลับมาที่อักกันนะฮะ ตูมโอ้โหไม่โดนนะ เหลือห้าตาสี่ แม่งลุมกูนี่หว่ามึง มาพีเก้าสิงต่อ แม่งทำไมกูยิงไม่โดนวะแม่งอย่างนี้ต้องใช้อักแล้วเร็วดี แปดตายเจ็ดนะครับบอกแล้วนะครับว่าผมกากนะ แล้วเงียบไปก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะฮะ จะได้คิดว่าศาสตร์ มีคิดถาวรไหม กูว่าจะซื้อหน่อย มาแล้วครับมาแล้ว แอบแอบครับแอบแอบ แล้วครับออกไปแล้ว อย่างไรไม่เห็นครับเห็นคนครับ ฝั่งเราก็เจริญแล้วครับตอนนี้เราไม่รู้เราชนะไหมนะเหลืออีกไม่กี่วินาทีแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะคลิปสั้นๆนะครับ โอ้โหอะไรของมึงวะเฮีย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วกูจะเกิดทันไหมนั่นไงโดนไปแล้ว มึงขอกูสักตัวได้ไหมฮะ ของกูสักตัวนะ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 ขอร้องขอร้อง ดีมาก อุ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่ จบกันชีวิตกู go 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 yeah นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ